เห็นบอกว่าจะเริ่มต้น ทำการจำลองเหตุการณ์เสมือนจริง ใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยเหรอฮะ
มีอยู่สองส่วนคือส่วนที่เป็นการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องยูเรียฉี่บนเรือลายนิ้วมือบนเรือท้ายเรือที่แตงโมบอกว่าที่แซนบอกว่าแตงโมฉี่ท้ายเรือเนี่ย เราก็ยังไม่เห็นรายละเอียดของการพิสูจน์หลักฐานนะเนาะ
ครับ
ถูกป่ะเรายังไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราก็คงทำความเห็นแย้งไปที่อัยการให้อัยการไปท้วงติงตำรวจอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่ในส่วนของการพิสูจน์เรื่องบาดแผลเนี่ย
อืม
ตอนนี้เราได้หุ่นจำลองของไทยรัฐมาละแต่ตอนนี้เรากำลังเช่าเรือสปีดโบ๊ทที่มีลักษณะใกล้เคียงกันแล้วก็ มีน้ำหนักใกล้เคียงกันประมาณเท่าไหร่นะตันกว่า
อืม
14,700 กิโลกรัม
ครับ
บวกกับเรือที่ต้องมีน้ำหนักใกล้เคียงกับเหตุการณ์วันนั้น แล้วก็มีความเร็วเท่ากันแล้วก็จำลอง โดยการใช้หุ่นที่มีลักษณะคล้ายของจริงน้ำหนักเท่าของจริง ให้จะลองพิสูจน์ว่าถ้าจับถ้าฉี่แล้วตกไปหลังเรือเนี่ยจะโดนใบพัดไหมนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ด้านหน้านะฮะ
ละ อืม ครับคุณเต้คุณ
เราทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ
อ่า
หลังจากนั้นใช้หลักทางฟิสิกส์กลศาสตร์เพราะว่าพี่อ่านต้องอย่าลืมว่าผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์กลศาสตร์เพราะผมเป็นอาจารย์สอนด้านนี้มา12 ปีนะฮะ
ครับผม
เป็นอาจารย์สอนทางด้านวิศวะมา
อืม
ทางด้านกลศาสตร์มาเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญมากกว่าใครหลายๆคนเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นผมก็จะบอกพี่อ่านว่าความเร็วของเรือเนี่ย13 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือประมาณ7 น็อตกว่าๆเนี่ย มันคือ
ครับ
ในหนึ่งวินาทีเนี่ยเรือจะวิ่งไปข้างหน้าประมาณ 3.611 เมตร ถ้า2 วินาทีก็วิ่งไปประมาณ 7.22 เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในลักษณะการตก
ครับ
ออกจากเรือของคุณแตงโมกับเรือเนี่ยสปีดโบ๊ทมันตกออกห่างจากกันนั่นหมายความว่า เมื่อคุณแตงโมถูกผลักออกจาก ถูกผลักหรือตกออกจากเรือไปแล้วความเร็วของน้องแตงโมถ้าจะเป็นศูนย์เพราะมีแรงต้านลมแรงต้านน้ำนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
พอน้องแตงโมหลังจากถึงน้ำปุ๊บหนึ่ง เรือวิ่งไปข้างหน้าไปแล้ว 3.611 เมตร
อืม
เป็นไปได้ยากมากครับที่จะ โดนใบพัด
จุก